ต้องบอกว่าการขลิบเนี่ยมันก็คือบางคนอาจจะมองมุมมองออกเป็น 2 อย่างนะครับผมอย่างแรกนะครับจะเป็นเรื่องของศาสนานะครับและอย่างที่ 2 เรื่องของการทำความสะอาดนะครับอย่างทางคลินิกของเราเนี่ยเราจะมองดูที่ความสะอาดเป็นส่วนใหญ่นะครับผมด้วยความที่หนังเนี่ยมันหุ้มยาวเกินไปนะครับบางทีมันไม่สามารถที่จะดึงให้มันโผล่หรือมันพ้นออกมาได้ตรงนี้ครับผมมันทำให้การทำความสะอาดนี่ครับไม่ว่าจะเป็นการตกค้างกลิ่นเองตรงนี้หรือว่าเป็นลักษณะของคราบขาวๆเอง หรือแม้กระทั่งนะครับอาจจะมีเลือดเกิดขึ้นมาบริเวณนั้น ไม่สามารถที่จะทำความสะอาดถึงบริเวณจุดนั้นได้นะครับผมเนี่ยมันจะทำให้ความมั่นใจของเพศชายนั้นลดลงไปด้วยนะครับผมเราต้องทำการขลิบหรือการตัดออกเพื่อให้เอาบริเวณตรงส่วนนั้นออกนะครับถามว่าการขลิบนี้เจ็บไหมต้องบอกว่าหัตถการทุกอย่างของการผ่าตัดเจ็บทุกรายครับแต่ทางคลินิกของเรานะครับต้องมีการฉีดยาชาอยู่แล้วครับผมตัวนี้จะผ่าตัดไม่นานครับผมชั่วโมงนิดๆ2ชั่วโมงตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหัตถการตรงนี้นะตัวนี้เราจะให้คนไข้นี้กลับไปพักฟื้นอยู่ที่บ้านนะครับไม่ต้องนอนค้างคืนอยู่ที่สถานพยาบาลครับผมขลิบใช้เวลาพักฟื้นนานไหมตรงนี้นะครับเอาตีง่ายเป็นประมาณสัปดาห์ถึง2สัปดาห์ตรงนี้นะครับเนี่ยไม่ได้เชิงว่าจะต้องเป็นคนไข้ที่อยู่บนเตียงตลอดนะครับตรงนี้ก็ยังสามารถเดินไปเดินมาได้นะครับแต่ก็หลีกเลี่ยงการเดินหรือว่ากิจกรรมที่มันทำให้เกิดการเสียดสีนะครับผมสำหรับผู้ใช้บริการนะครับทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับเด็กบางคนนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับไว้วางใจที่คลินิกของทางเราจริงๆครับผมถ้าเกิดทำตั้งแต่เด็กเนี่ยเรื่องของความเขินอายนะครับเขาจะไม่มีตรงส่วนนี้เรื่องของความสวยงามนะครับค่อนข้างที่จะเนียนกริบเลยครับทำตอนโตแผลเป็นอาจจะไม่สวยตรงนี้ครับผม
นอกจากขลิบแล้วที่คลินิกเรามีบริการอีกหลากหลาย เช่น เพิ่มขนาด ฝังมุก คุมกำเนิดเพศชาย และอื่นๆ อีกมากมาย คลินิกอยู่ปากซอยพหลโยธิน ใกล้ BTS เสนานิคม ติดถนนใหญ่ เดินทางสะดวก มีที่จอดรถ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือปรึกษากับเราก่อนได้ฟรี ติดต่อเข้ามาได้เลย